มา <laughs> มีเสียง <laughs> โอ้สามจ้านะครับคันนะครับผม คันเดียวไม่ทันแน่ๆนะครับ โอ้ สวยงามนะจะมานะครับ จับช้าไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับคันนี้ พอเจริญนะครับ เป็นบิ้วใหม่นะผมไม่ใช่แกะกล่องนะแต่ว่าสภาพ สวยมากเลยนะครับทำมาใหม่แล้วนะเกี่ยวแปลงเดิมครับเจอกันที่เดิมครับเมื่อ3 เดือนที่แล้วนะครับนี่นะ ผมก็ยังแปลกใจมากนะครับว่าทำไมไวขนาดนี้นะเพียงแค่ร้อยกว่าวันนะครับ103 วันนะครับเจ้าของนาบอกมากันนั้นนะ เจ้าของรถไม่รู้ว่า ได้ดูคลิปตัวเองบ้างหรือยังนะพี่สวัสดีครับ <laughs> ได้ดูคลิปตัวเองยังเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ดูแล้วใช่ไหมอ๋อ <laughs> ได้ดูคลิปตัวเองด้วยนะครับผม ยอดวิวก็ขึ้นเยอะอยู่นะคันนี้นะ แต่ว่าเผื่อ FC คนใหม่เนาะมาดูก็เชิญรับชมได้นะครับ ลามลาย เลดทั้งคันนะครับผม เงาวิบวับเลย คนเก่าเจ้าประจำนะครับ นี่นะ Super Power อย่าประมาท เปิดไฟกลางอุ้มนะครับ โอ้จะเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยเนี่ย ทำออกมาคล้ายๆของ กู ของเฮียเพลงเลยเนาะเนี่ย ของเฮียเพลงก็จะสไตล์ประมาณนี้นะครับจะโล่งนะครับผม ด่านเครือก็ใช้เป็นฮีโร่นะครับ ฮีโร่ KO8C นะครับ เอารถลากไปเก็บ โอ้เสียงท่อนะโป้โป้โป้อย่าเลยเนี่ยเรียกอย่าเลยนะ พอเจริญพัฒนานะครับผม ก็ยังเป็นตัวเดินขนาด12นะครับ2 HG แล้วก็ ไอแพ็ค80นะครับผม ไอแพ็ค80 เซนแล้วก็ โซ่48ข้อนะครับผม ท่อลำเลียงก็จะประมาณนี้นะ เข้ามาถึงก็ไม่รีรอนะครับเพราะว่า น้องฝนจะมานะครับ ชักช้าไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ เนี่ยรถลากก็สวยงามนะครับผมข้างหน้า นะ <laughs> มีเสียง <laughs> โอ้สามจ้านะครับ <laughs> จะไปรับอีกคันนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันฝนนะครับ อันนี้ก็ พ่อของเจ้าของนามาแล้ว สวัสดีครับ <laughs> แต่เกี่ยวไว้เหลือเกิน
เกี่ยวอีกแล้ว
แป๊บเดียว ไม่น่าเชื่อเลยผมนึกว่าแต่ประมาณเดือน2 เดือนนั่นเนี่ยแต่ก็100 กว่าวันแล้วเนาะ ครับ เจ้าของนาก็เดี๋ยวฝนจะถล่มมานะครับนี่ก็ยัง ปกติไว้ก็อีกสักประมาณ 4-5 วันเนาะก็จะพอดีนะแต่ว่ารีรอไม่ได้นะครับจะชักช้าไม่ได้นะครับผม ข่าวก็โอเคเลยนะถือว่า <laughs> เอามาอีกคันนะครับผม คันเดียวไม่ทันแน่ๆนะครับ เป็น อะไรเนาะนี่ ไทยเจริญ เราดูว่าวันนี้ ก็อาจจะสนุกนะครับ เป็นไรพี่
แกนลูกกิ้งขาดครับ
โอ้ งานเข้าอีกแล้ว งานก็เร่งฝนก็จะตกนะครับ แกนลูกกิ้งขาดเข้าไปอีก
แล้วไม่มีเขียวไง เป็นไงพันป่ะ พันเลย พันเจ๊ะเลย
มา เดี๋ยวจะรีวิวคันนี้ด้วยนะครับ ยังไม่ โปนะครับยังเป็นยังไม่ดันนะครับ <laughs> พูดผิด รู้สึกว่าแปลงนี้ก็จะ15 ไร่เนาะ แต่จำไม่ผิดนะเมื่อ คราวที่แล้วนะผมได้มาถ่ายอยู่นะครับ ปิดเลย เป็น ไทยเจริญนะครับ ไทยเจริญการช่าง น่าจะบิ้วใหม่นะครับเนี่ย เป็นปั๊มขนาด 23 นะครับผม โอ้ตัวเดิน สุดยอดนะครับแน่นหนามากขนาด 12 นะครับ ก็ใบแท็กก็ยังเต็มนะครับโอ้ น่าจะบิวมาปี 2018 นะครับ สวยงามแต่ดูรหัสเครื่องหน่อยนะใช้เครื่องของ ฮีโน่เหมือนกันนะผมเป็น JO นะครับ 6 สูบนะครับบวกเทอร์โบนะครับผม นี่นะ สวยงามนะครับน่าจะเพิ่งล้างมาหรือเปล่าเนาะนี่ ลาย ทำลายได้สวยมากนะครับ ป๋าหน่วยการันตี พี่ไปบิ้วมาจากอูไหนพี่กันเนี่ย
ทำเองครับ
โอ้ทำเองเหรอ
ครับ
เป็นของไทยเจริญนี่เหรอ โ
นี่ไทยเจริญแท้
อ้บิวเองนะครับผม ฝีมือมากเลยนะครับ ทำได้สวยเลยนะครับ คันนี้บิวเองเปล่า
ๆวิวเองครับ
อ๋อบิวเองเหมือนกันนะครับนี่ รถ อีโก้ง จะไปฉีดยาละมั้งเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น <laughs> แล้วรถใส่ข้าวก็ของป๋าแหลมนะครับ เป็นมิตซูนะครับ ลุยต่อนะครับ โอ้ถือว่าทำงานได้ ว่องไวมากเนาะ <laughs> เพราะว่าบิวเองก็ได้เนาะรถเกี่ยวทั้งสองคันที่ทำเองนะครับแล้วก็แค่ตัวนี้ พังก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับซ่อมแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เตรียมรับมือไหวอยู่แล้ว โอ้โห สวยงามนะครับสวยงาม อาจจะลงวิ่งนี้เลยนะครับ อ้าว วันนี้เสียเข่งจะเจอเฮียพอนะครับ เข่งไทยเจริญ ครับเฮียพอ พัฒนานะครับ เกี่ยวข้าว15 ไร่ ลุย ฝนนะครับยังไม่ลุยสิเกือบละ ถือว่าบิวออกมาได้ คล้ายๆกันเลยนะครับ เหมือนกับว่ามาจากที่เดียวกันเลยนะ นี่นะครับเฮียพอนะครับเฮียพอก็ดูก็ คล้ายๆกันเลยนะครับกับเสียเข่งนี่นะ ปลาแหลม ทันไหมวันนี้ ทันเปล่า
ไหน
วันนี้
ใส่ค่ายหรือยังไง
เกี่ยวทั้งขายอ่ะ
มันก็อยู่ที่รถนั่นแหละ
อ๋อถ้าเกี่ยวทันก็ไปขายทันแล้วก็ให้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ไม่รู้เลยราคา แต่
วันนั้นไปได้เท่าไหร่ที่ เฮง
เพลงอ่ะ
ครับ
ไป8,000ข้าวมันเกี้ยวผ่าครึ่งเลย
อ๋อได้8,000
ผ่าครึ่งเลยนะ
โอ้แตกหมดเลยเหรอ
มันเกี้ยว
ครับ ต่อวันนั้นเฮียเพ็งไปเกี่ยวก็ได้แค่เพียง 8,000 บาทนะครับเพราะว่ามัน เขียวเนาะเจอเถ้าแก่ลงสีกดราคาเอานะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ น่าจะ8เหมือนกันนะเพราะว่าราคาข้าวลงนะครับช่วงนี้ แต่ว่าก็ต้อง8อัพอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะไม่ถึง 8,500 8,600 นะครับผม ถือว่าบิ้วมาดีเลยนะครับนี่ ไทยเจริญ เกี่ยวได้คล่องเลยนะครับ ข้าวก็ไหลดีนะครับผม นี่นะไหลดีนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอ้ยคุณ ธุรกิจขัดกาย แวะมาหาเฮียพอจักหน่อยนะครับผม วันนี้ก็เกี่ยวดีนะครับ ทำงานราบรื่นดีนะครับผม แต่เมื่อกี้นี้ไอ้ แกน ไอ้นั้นมาขาดเนาะแกนน่าจะเกี่ยวนะครับผม ซ่อมแป๊บเดียวนะครับ เต็มอุ้มแล้วนะครับนี่ แป๊บเดียวนะครับได้ เกี่ยวได้ไม่กี่ร้อยเองก็เต็มแล้วนะครับ อุ้มขนาด 2.5 ตันนะครับผม นี่นะเห็นข้าวแล้วนะครับ แต่ว่าจะเดินมายังไงเนาะเนี่ยติดสายไฟนะครับ จะเห็นสายไฟพาดอยู่นะครับ เต็มกล่องมาแล้วนะครับ เกี่ยวต่อไม่ได้เลยนะครับผมถือว่าโล้นแล้ว จำเป็นต้องเอามาเทก่อนนะผมสำหรับพี่พอพัฒนา ชื่อนี้ น่ารักเลยนะครับ อาจจะรอดสายไฟตรงนี้หรือเปล่า รอดได้ไหมน้อนี่ จะขยับ10 ล้อมาตรงนี้นะครับ ทางด้านเสียเข่งก็เกี่ยวไม่หยุดนะครับผม มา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  <laughs> ครับ โอ้เรียบร้อย โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะครับถือว่า ดูได้ สองคันเลยเนาะคลิปนี้บิ้วเองนะครับ พอพัฒนากับไทยเจริญนะครับ บิ้วเองนะครับผมเกี่ยวข้าวหนีพายุนะครับ15 ไร่ โอเคเนาะเพื่อนๆเนาะก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับแต่ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ